พี่น้อง ต้มจืดเต็มหม้อจ้ะ นี่ยังใส่เครื่องไม่ครบนะนี่ เหลือเต้าหู้กับวุ้นเส้นเนาะ แต่ว่าวุ้นเส้นเฮาสิใส่บ่ เครื่องมันหลายแล้วแหม เรารอให้มันเดือดเนาะจ้ะ แล้วก็เราจะใส่เห็ดอะไรอะ ตามหลัง เห็ดหูหนูแล้วก็เต้าหู้เนาะจ้ะ แล้วก็โรยด้วยขึ้นฉ่ายจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ต้มจืดหมูสับ เต้าหู้ไข่ เห็ดหอม ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็ผักกาดขาว โอ้ย หัวไชเท้า สมปีหูผึกพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อจ้า มาเด้อ มาเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อย เบิ่งหมูก้อนใหญ่ๆ เลย อันนี้ก็ก่อนจะเอาใส่ก็ปรุงรสก่อนนิดนึงเนาะจ้ะ แล้วก็ซอยอันหอม ซอยแครงแครอทอิหยังใส่พุ้นเด้ บ่ได้พึกใส่โลดเด้ เอ้า ทำไมมือไม่นิ่งเดี๋ยวนี้ สุกแล้วเรียบร้อย มาเด้อจ้า เห็ดหอมเน้นๆ พุ้นน่ะ เห็ด มักกิน ชอบกินผักกินเห็ดเนาะจ้ะ สรุปแล้วก็คือวุ้นเส้นก็ไม่ได้ใส่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันหลายเกิน <laughs> มันเยอะเกินเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ไม่ใส่ก็แซ่บเนาะ เรียบร้อยจ้า มาเด้อ มาเด้อ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเด้อพี่น้อง ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเด้อ ข้อยมักแบบนี้ ปิดหม้อจ้ะ พุ้นนะ ควันทวนๆ เลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ แครอทก็น้อยกว่าเพื่อนเนาะ หลายสุดก็คืออิหยัง หมูบ่ฮึ ผักฮึเห็ด ก็หลายส่ำกันเบิดล่ะจ้ะ ควันตวดๆ ควันทวนๆ เปิดแฟลช ปิดแฟลชก็สิอีกสีหนึ่งเนาะ เปิดแฟลชก็จะมองบ่เห็นแหน่นิดนึง มันก็จะเป็นเงาๆ นี่ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ด้วยกัน ขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้อง ผู้ใดใจดีก็แจกดาวแหน่เด้อจ้ะ พุ้นเด้ <laughs> ขอดาวอีก